ดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้
พบกับช่อง
พบกับช่อง
ทูเกอร์ Channel ค่ะ
Two Girl Channel นะคะ วันนี้หนูชื่อคริสตัล
หนูชื่อเอมค่ะ
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำ ดังโงะเป็นขนมมาจากญี่ปุ่นนะคะ
และนิยมทานกันในญี่ปุ่นด้วยค่ะ ส่วนผสมหลักก็จะมีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวค่ะ
ต่อไปจะเป็นซอสนะคะ ก็มีเป็น นี่แป้งข้าวโพดแล้วก็
ซอสชู
ซอสโช
อยู่
ยุแล้วก็น้ำตาลขาวแล้วก็ เป็น
ไส้ถั่วแดง
ซอสถั่วแดงนะคะ เราจะมาแนะนำท็อปปิ้งนะคะ ต่อไปจะเป็นท็อปปิ้งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นท็อปปิ้งก็คือช็อกโกแลตนะคะ เป็นถ้าเกิดขาดไม่ได้เลยนะ จะไม่อร่อยนะคะ เอาไว้ทำขนมเค้กคุกกี้เลยนะคะ
และอันนี้ก็จะเป็นท็อปปิ้งสายรุ้งค่ะ เอาไว้ตกแต่งนะคะ แล้วก็เป็น ท็อปปิ้งสำหรับความสวย
ไปโรย
แล้วสีผสมอาหารก็จะเป็นแม่ส
ของห
ี
นูจะเป็นแม่สีนะคะ แล้วก็ของหนูก็จะเป็นเหลืองแดงแล้วก็น้ำเงินค่ะ
ส่วนสีที่ทำมาจากแม่สีก็คือสีชมพูกับสีเขียวค่ะ
โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราต้องใส่อะไรก่อนนะคะเด็กๆ
ขั้นตอนแรกเราต้องใส่แป้งข้าวเจ้าค่ะ เอ้ย แป้งข้าว
เจ้าถูกแล้ว
แป้งข้าวเจ้าเท่าไหร่เอ่ยบอกท่านผู้ชมด้วย
1 ส่วน 2
1/2ค่ะ ตักเข้าไปเลยค่ะ
8 8 8เอามาใส่ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ฟูลงไปเลย
อุ้ย เห็นขาด
เดี๋ยวเปลี่ยนถุงให้ค่ะ
นี่ก็คือ
เอาแป้งข้าว
1/2นะคะ ถ้ามันไม่พอ เราก็ใส่
แล้วก็ต่อไปจะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวรอพี่เอ็มทำก่อน
ก็ใส่ถ้วยไปค่ะ หนึ่ง อุ้ย แป้ง ตาย
ต่อไปเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียว
ต่อไป แป้งข้าวเหนียว
กี่ส่วน
1/2ไง
นี่เรียบเลยพี่ต้าดูของพี่สิ
โอ้
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยจะทำให้หวานเราต้องใช้น้ำตาล1ช้อนโต๊ะ
2 ช้อนโต๊ะ
1 ช้อน
1ช้อนโต๊ะค่ะ เพิ่มความหวานเนาะ
ขอหน่อย ใส่ลงไปแล้วก็
ตอนนี้เราอยู่ขั้นตอนไหนกันคะ
ขั้นตอนทำแป้ง
นวดแป้งค่ะ
นวดแป้ง จะทำวงกลมแล้วเนี่ย
คริสตัลต้องเติมน้ำเพิ่มนะคะนิดนึง
ของหนูได้แล้ว
ไหนเอ่
แป้งเกือบหมดถ้วยซ้ำ
ยแป้งที่ได้แล้วจะเป็นยังไงเอ่ยพี่เอม
ก็จะนุ่มแล้วก็จะทำวงกลมได้ แบบนี้ถึงเป็นแป้งที่สมบูรณ์แบบ
ทำไมแป้งถึงจับกันเป็นก้อนอย่างนี้ได้คะ
เพราะว่าใช้น้ำแล้วก็นวดนวดนวด
พอเรานวดแป้งเสร็จเราต้องทำยังไงต่อคะ
ใช้ ฟัน
สีผสมอาหารค่ะ
ใช่
แบ่งแป้งก่อนไหม
ค่ะแบ่งแป้งแล้วค่ะ3 ส่วน
แบ่งเป็นสาม ส่วน
โอเคตอนนี้เรากำลังทำดังโงะอะไรกันคะ
ดังโงะสามสี
เรียกเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าฮานาอะไรเอ่ย
ฮานามิ
ฮานามิ
ฮานามิดังโงะมีสีอะไรบ้างเอ่ยฮานามิดังโงะ
เขียวชมพูขาวค่ะ
ถูกต้อง ตอนนี้คริสตัลกำลังทำอะไรอยู่คะ
ทำสีชมพู
ค่ะ เราทำสีของดังโงะได้ยังไงเอ่ยคริสตัลอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
มีสีผสมอาหาร
อันนี้ได้ 6
ใช้เป็นสีผสมอาหารนะคะ โดยที่เราจะไม่หยดลงไปเยอะๆใช่ไหมเราทำยังไงคะคริสตัล
หยดแค่นิดเดียว
แค่นิดเดียวนะคะ เด็กๆกำลังปั้นกันเลย
ในขณะที่เรา รอน้ำเดือดเราก็จะมาทำซอสกันนะคะในขั้นตอนที่1นะคะเราเทน้ำตักน้ำตาล5ช้อนโต๊ะนะคะ1
มีปากด้วยคริสตัล
2 3 4 5ค่ะ
แล้วขั้นตอนที่2เทโชยุค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ
ให้บีบไหม
อย่า ค่อยๆบีบก็ได้นะคะ
ให้เข้าไปเลย
1ช้อนโต๊ะ ขั้นตอนที่3
ใส่น้ำตาลนะคะ
ใส่น้ำ
ใส่น้ำเปล่านะคะ4ช้อนโต๊ะ
4ช้อนโต๊ะ
ระวัง อุ้ยหนัก
1 2
ประมาณ
3 4เอานิดเดียวเพราะเมื่อกี้มันล้นออกมา4 ขั้นตอนสุดท้าย
นี้เกินไปอีก ขั้นตอนสุดท้ายเทแป้งค่ะ
ใช้แป้งอะไรเอ่ย
ใช้แป้งข้าวโพดค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ
ข้าวโพด โอเค
ใส่เข้าไปเลย
หลังจากนั้น
คนนะคะมันจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ อ่อนๆ
ซอสดังโงะพี่จินช่วยคนหน่อยค่ะ
พอเราเอาไปต้มแล้วนะมันก็จะเป็นสีดำๆเลยนะ
คน ช่วยเจเจ เจเจให้คิซินคนนิดนึง
พอมันคิซินรู้ไหมคะว่าพอเราเอาไปต้มมามันจะเป็นสี black เหมือน hair ของคิซินเลยนะ
คิซินคน
Little Chef นะคะนี้
แตกแตกเหรอ แตกแตกเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเอาไปต้ม ตอนนี้ก็คือหย่อนแป้ง อุ้ย
เบาๆค่ะ วางเบา
ต้องระวังไงคะค่อยๆวาง
ๆอย่างนี้
หนูกลัว
ค่อยๆวางค่อยๆวางอย่ากระเด็นลงไป
ไม่ต้องกลัวค่ะถ้าหนูโยนน้ำมันจะกระเด็นขึ้นแต่ถ้าหนูวางเบาๆมันจะ
อ่ะเอ็มลองค่ะ
ไม่กล้า
อ่ะทำพร้อมครู
อ่ะทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
มาหนูจับมือ
อ่ะช่วยกัน
มาหนู
อ่ะเอ็มลองทำเอง
ช่วยจริงๆพี่เอ็มทำได้ อดทนไว้
อ่าทำได้ทำได้
หนูกลัวน้ำมันเดือด
นะพี่เอ็มทำเพื่อหนูได้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะลองดู
มันไม่โดนมือเราอยู่แล้วครูฝ้ายการันตีอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่เอ็มทำ
มันร้อนอ่ะ
ก็อดทนนั่นแหละแล้วก็หย่อนเลยเอ็มหย่อนเลย
หนูยังร้อนเลย
นั่นแหละอีกทีนึง
เบา
นั่นแหละ
น้ำกระเด็นใส่หนู
ๆเบาๆค่ะเอ็มเบาๆอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าหนูโยนอย่างนั้นมันจะกระเด็นนะ
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะเอ็มหย่อนอีกทีนึง
ตรงแรงๆอ่ะ
อ่า
มันไม่ได้ค่ะน้ำ
อ่ะเอ็มหย่อนอีกทีนึง
ลูกสุดท้ายขอหย่อนได้ไหม
อ่ะ
หย่อนเลยค่ะเอ็ม
เดี๋ยวให้พี่เอ็มหย่อนก่อน นี่ไง
เก่งมาก
ไม่กระเด็นแล้ว
เดือดแล้วก็หย่อนดังโงะลงไปนะคะพอดังโงะลอยตัวขึ้นมาแล้วเราก็รออีก1 นาทีแล้วค่อยตักดังโงะขึ้นมานะคะ
ค่ะ
พอดังโงะมันลอยตัวขึ้นมาแล้วเราจะทำการตักดังโงะเข้ามาใส่ในน้ำเย็นที่เราเทน้ำแข็งไว้แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาตักดังโงะเข้าไปในน้ำแข็งนะคะ
ทำไมถึงต้องตักดังโงะเข้าไปในน้ำแข็งคะ
เพราะว่าดังโงะจะได้ ทำการนุ่มๆทำให้ตัวนุ่มๆค่ะ
นุ่มหรือเด้งคะ
เด้งๆ
ตอนนี้เรากำลังเสียบค่ะดังโงะ
เสียบ ใช่ดังโงะเข้าไปในหม้อ นี่ น้องหมู น่ารัก นี่ เห็นไส้เดือนของหนูไหมนะ เห็น
จะสอนแบบ เข้าไปเลย
มาทำซอสกันนะคะ อย่างแรกต้องเทค่ะ แล้วก็คนจนกว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ อุ้ยน่ากลัว
อ่ะพอค่ะ อ่ะคริสตัล
แล้วก็คนค่ะ
เดี๋ยวให้คริสตัลเทก่อน
เอาคริสตัลมาเทเร็ว ดึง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 ระวังเด้อ
เบาๆ
นี่
โอเค
พี่ขอบคุณนะ
ขอบคุณด้วย
โอเค ระวังด้วยนะ ตอนนี้ซอสของเราก็จะได้ที่แล้วนะคะ กำลังเหนียวเหนียวอยู่เลย แต่ร้อนมาก
ก็จะคนไปเรื่อยๆ
นั่นตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันคะ
บีบซอสค่ะ
บีบอันนี้มันไม่ใช่ซอสมันคือ อันนี้
ซอสนั่นแหละ
มันคือไส้อะไรคะ
ไส้ถั่วแดง
เรากำลังทำอะไรกันอยู่คะ
กำลังบีบ ทำซอสนี่บีบไว้เรียบร้อยแล้ว
ซอสเป็นซอสอะไรคะแนะนำได้ไหม
เป็นซอ สไส้ถั่วแดง
อ๋อถั่วแดงนะคะ
ลูกตาหมู ไหนลูกตาหมุน ราดซอสนะคะ
หนูจะราดซอสให้ดูค่ะ วิธีก็คือตักซอสขึ้นมา แล้วก็โรยค่ะ
ไม่อย่าเอามือมาสิ ร้อนราดไม่ได้
แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ โรยซอสทุกอันเลยค่ะ
โอ้สวยจัง
นี่โรยค่ะ
อันนี้ถือว่าเสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะเหลืออันนี้อยู่ค่ะ
อ๋อการโรยซอสนี่เป็นขั้นตอนไหนคะ
ขั้นตอนสุดท้าย
แสดงว่าโรยซอสก็สามารถทานได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อุ้ย
ไปทำในชุดเลยเนี่ย
วันนี้เราจะมาแนะนำ
ดังโง
ดังโงแต่ละชนิดนะคะ ว่ามีชื่ออะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นดังโงดั้งเดิมค่ะ
ดังโง
ดังโง
อังโกดังโง
แล้วอันนี้ก็จะเป็นฮานามิดังโงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ดังโงตามจินตนาการนะคะ
3 2 1
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ย
บ๊ายบาย